พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคาร สัปดาห์ที่เจ็ดของเทศกาลปัสกา เราจะได้ยินพระเยซูเจ้า ภาวนาเพื่ออะไรบ้าง และก็เราก็จะได้ยินว่านักบุญเปาโล มองชีวิตเป็นอย่างไร พระเยซูเจ้าทรงสวดไปหาพระบิดาว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพเจ้าทำให้พระองค์ได้รับสิริรุ่งโรจน์ในโลกนี้แล้ว โดยปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จตามที่มอบหมายให้ข้าพเจ้า สังเกตนะครับว่าพระเยซูเจ้าสนทนากับพระบิดา บ่อยมาก และในทุกเรื่อง หลายครั้งบรรดาพระสาวกตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นพระเยซูเจ้า พวกเขาจึงทราบว่าพระองค์ไปสวดภาวนา ไปหาพระบิดา ดังนี้เราก็เห็นว่า พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระบุตรของพระบิดานั้น ได้ให้ตัวอย่างที่ดีสำหรับเรา ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า แต่ถ้าถ้าเราเชื่อว่า พระองค์ฟังเราอยู่ เราก็ไม่ควรลังเลที่จะพูดให้พระองค์ฟังทุกเรื่อง และพูดกับพระองค์บ่อยๆใช่ไหมครับ ส่วนในบทอ่านบทแรกนั้นนักบุญเปาโลมุ่งที่จะวิ่งไปถึงปลายทาง และทำให้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าสำเร็จไป ท่านไม่ได้มองเห็นความตายเป็นศัตรูแต่เป็นเพื่อน ท่านไม่ถือว่าความตายเป็นโศกนาฏกรรม ตรงกันข้าม ท่านถือว่าเป็นสิริมงคล เป็นมงกุฎแห่งชัยชนะหลังจากการแข่งขัน ชีวิตของเราในโลกเรามีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบต่างกัน แต่ในวันที่เราจะไปพบพระเจ้านั้น เราจะต้องรายงานต่อพระองค์ ว่าเราได้ทำอะไรบ้าง ในชีวิตของเรา ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราก็คือการเอาตัวรอด การรับมงกุฎนิรันดร ดังนั้นเมื่อพี่น้องมีเป้าหมายที่ชัดแจ้ง ขอให้เราทำทุกอย่าง เพื่อให้ถึงเป้าหมายนี้นะครับ สวัสดีครับ